Easy go.
1 hour later.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง ATOS TT นะครับ ก็อยู่กันในเกม BLEACH เทพมรณะนะครับ ทุกคนก่อนที่เข้าไปรับชมฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เข้าไปรับชมคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสรุปหยกวิญญาณนะครับ ว่าปู่จะใช้ประมาณกี่หยกนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูตัวของปู่ก่อนนะครับ ส่วนในตัวของปู่จะเป็นหอวิญญาณมังกรฟ้านะครับ ถือว่าโหดมากเลยนะครับ สายนี้ โอเคนะครับ ปู่จะเป็นลักษณะสาย carry เป็นการเผาไหม้ทั้งหมด แล้วก็ยังมี stun แล้วยังลดความโกรธของคู่ต่อสู้นะครับไปดู skill แรกของเขานะครับ ของปู่ยามาโรโตะนะครับ เขาจะโจมตีรายเดี่ยวมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายติด stun นะครับ1รอบแล้วยังสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 60% ถือว่าโหดมากเลยนะครับ ส่วน skill ulti เขานะครับ ulti ของปู่จะโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วทำการติดเผาไหม้ต่อเนื่อง 2 รอบ และยังมีโอกาสอีก 20% ลดความโกรธของคู่ต่อสู้อีก 300 แต้มนะครับ และยังมีโอกาส 10% ให้คู่ต่อสู้ติด stun นะครับ แล้วเมื่อปู่จะเก่งนะครับ เราต้องอัพให้ได้ประมาณ 4 ดาวนะครับ เพราะว่าจะได้ skill ตัวนี้มาช่วยนะครับพบเพลิงนะครับพบเพลิงดียังไงเหรอครับ จะมีโอกาสทำให้คู่ต่อสู้ติดเผาไหม้ต่อเนื่อง 1 รอบนะครับ แล้วอัตราการเผาไหม้จะอยู่ที่ 36% นะครับ ถือว่าแรงมากถ้าติดอาการเผาไหม้มาแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปจะไปดูนะครับว่าปู่จะมาวันไหนนะครับ ปู่จะมาต่อจากลุยฟุย เมื่อเกมเปิด 1 เดือนนะครับ ลุยฟุยจะเข้ามานะครับ แล้วหลังจาก 1 เดือนปู่ก็จะเข้ามาต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณนะครับว่าปู่จะใช้หยกวิญญาณเท่าไหร่นะครับสำหรับสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับสำหรับปู่นะครับ สามารถเล่นได้ยาวๆแน่นอนเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการคำนวณนะครับว่าเราใช้หยกวิญญาณนะครับ ในกรณีที่1นะครับที่เราอยากได้แค่ปู่ตัวเดียวนะครับ ได้เป็นปู่2ดาวเลยนะครับ จะสุ่มอยู่ประมาณ 6 รอบนะครับ เมื่อเรากดอัญเชิญ 10 ครั้ง มันจะได้การันตี 5 เศษของปู่เลยนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราจะใช้จำนวนหยกนะครับ 12,960 หยกวิญญาณเลยนะครับ ส่วนในกรณีที่ 2 อยากได้เป็นปู่ 3 ดาวนะครับ ส่วนปู่ 3 ดาวจะสุ่มอีกประมาณ 8 รอบนะครับ โดยจะใช้จำนวนเงินเพิ่มอีก 17,280 หยกวิญญาณเลยนะครับ สมมติใครมีงบดันปู่ไปถึง 4 ดาวนะครับ จะสุ่มอีก 20 รอบนะครับ จะได้เศษ 100 พอดีนะครับ จะใช้หยกวิญญาณอยู่ที่ 43,200 หยกวิญญาณเลยนะครับ ถือว่าเป็นงบไปศูนย์นะครับ และจะของการันตีช่วยอยู่นะครับ การสะสมรางวัลนะครับ เมื่อเราสุ่มถึง 50 ครั้งเราก็จะได้ปู่มาอีกอย่างละ2เศษนะครับ เมื่อเราสุ่ม 10 ครั้งเราก็ได้ปู่มาอีก 2 เศษนะครับ ก็จะช่วยเบาลงในส่วนนี้นะครับ และจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยเบานะครับ เราต้องสะสมตัวนี้เยอะนะทุกคน คือเศษสารพัดนะครับ เมื่อเราได้ตัวละครปู่มาปุ๊บ เราจะใช้เศษแค่ 40 เศษเพื่อขึ้น 3 ดาวนะครับ แล้วเหลืองบเอาไว้สุ่มอีก 100 เศษนะครับ ถือว่ามันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับทุกคน ใครที่ดองไว้ก็สามารถเก็บไว้ เยอะๆเลยได้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับเก็บไว้ใช้กับปู่นะครับโอเคนะครับสามารถดองโกเคนวิญญาณได้นะครับก็จะช่วยในเบาลงนะครับสำหรับการใช้หยกวิญญาณนะครับโอเคนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย